และล่าสุดครับลิซ่านั้นถึงสนามบินปารีสเรียบร้อยแล้วลิซ่าให้รุ่นพี่เข้าสนามบินก่อนตามความอาวุโสและแฟนคลับคิดว่าพวกเขานั้นจะคุยอะไรกันบนเครื่องบินและมีข่าวลือว่าลิซ่านั้นซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว สวัสดีคุณท่านใจลิลลี่ทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL หลังจากที่เมื่อเช้าลิซ่าพักโบกอมและ วี บี ที เอส หรือแทฮยองได้ไปที่สนามบินกิมโบเพื่อไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคแบรนด์ Celine ก็เรียกว่ากวาดกระแสตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้ก็ยังหวีดกันอยู่ใน Twitter เองนะครับมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายซึ่งสิ่งหนึ่งที่แฟนๆนั้นเห็นและก็คิดตรงกันเลยก็คือวันนี้ลมแรงมากแรงจนพัดเสื้อผ้าหน้าผมปิวเวินเวินพุนละ และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีเรื่องเล่าจากแฟนคลับที่ไปรับส่งที่สนามบินในวันนี้ด้วยเขาบอกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของลิซ่าที่ใส่ใจในรายละเอียดโดยในช่วงที่เดินทางไปที่สนามบินนั้นสื่อเองได้รับแจ้งว่าทั้งสามคนจะมาถึงสนามบินในช่วงแปดโมงเช้าถึงแปดโมงครึ่งไม่เกินนี้และก็เป็นไปตามคาดครับเพราะว่าคนแรกมาตอนแปดโมงเลยก็คือพักโบกอมเนื่องจากว่าเขาอาวุโสสุดในไลน์นี้ส่วนคนต่อมาก็คือลิซ่า blackpink ครับแต่ทว่าเป็นกระเป๋ามาก่อนล่วงหน้าพร้อมกับ manager มายืนด้อมๆมองๆว่าเอ๊ ยังไงดีเนาะสืบไปสืบมาแฟนๆเล่าว่าที่ลิซ่านั้นยังไม่ยอมเข้า gate สนามบินทั้งๆที่มาก่อนนั่นก็เพราะว่าเธอนั้นรอให้แทฮยองหรือว่า วี บี ที เอส ซึ่งอาวุโสมากกว่าเธอให้เข้าไปที่ gate สนามบินก่อนและหลังจากนั้นก็จะเป็นลิซ่าจริงๆในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับจะถือเรื่องความอาวุโสมากๆดังนั้นในไลฟ์ที่เราเห็นกันในวันนี้เราจะเห็นว่าพอรถของ วี บี ที เอส มาจอดและก็ วี บี ที เอส นั้นก็เข้าไปไม่นานลิซ่าก็ตามมาอย่างรวดเร็วและนี่ก็คือโมเมนต์ที่แฟนๆนั้นไปส่งพวกเขานำมาเล่าให้ฟังและก็ได้ใจกันไปเต็มๆเลยสำหรับคนที่รู้เรื่องนี้ส่วนตอนนี้เองนะครับก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วและคาดว่าทั้งสามคนนั้นถึงปารีสแล้วเรียบร้อยส่วนในช่วงนี้เองนะครับระหว่างที่รอทุกคนนั้นไปถึงปารีสแฟนๆก็ลุ้นว่าจะมีภาพออกมาเพิ่มเติมหรือไม่เพราะว่านี่คือ private jet แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือแฟนๆพากันชมว่าบรรยากาศของแฟนคลับทั้งสองฝั่งในวันนี้คือดีมากไอดอลฝั่งชายและไอดอลฝั่งหญิงวงคู่ขนานกันโฟกัสแค่งานที่ตัวบุคคลเป็นหลักมันก็เลยทำให้บรรยากาศในวันนี้ดูดีเลยทีเดียวครับมีการแซวกันด้วยนะครับว่าถ้าทั้งหมดอยู่บนเครื่องในลำเดียวกันบินจากเกาหลีไปปารีสเร็วสุดก็ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงยังไงโมเมนต์หรือว่าการพูดคุยก็ต้องมีอยู่แล้วทั้งนี้นะครับก็เลยมีการแสดงความคิดเห็นกันแบบขำๆว่าลิซ่านั้นจะชวนพี่ๆเขาคุยเรื่องหมาคุยเรื่องแมวตามสไตล์ทาสหรือไม่ หรือว่าจะชวนขายของ แฟนคลับบางส่วนก็บอกว่าไหนๆก็อยู่บนเครื่องทั้งสามคนแล้ว ขอคอนเทนต์ได้ไหม TikTok ต้องมาแล้วไหม <laughs> และล่าสุดครับลิซ่านั้นถึงสนามบินปารีสเรียบร้อยแล้ว ก็เรียกว่าเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ในส่วนของชุดนั้นลิซ่าไม่ได้เปลี่ยนชุดบนเครื่อง แต่เธอใส่ชุดเดิมจากชุดที่ใส่มาจากเกาหลีใต้ ส่วนใครที่คิดว่าทั้งลำนั้นจะมีแค่ลิซ่า วี บี ที เอส แล้วก็พักโบกอม อันนี้ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนนั้นก็มี manager ไปด้วยของลิซ่าเองอย่างที่เห็นในไลฟ์เราจะเห็นว่ามีทีมงานของ วาย จี น่าจะไปกับน้องด้วยประมาณ สามสี่ คน ฉะนั้น private jet ลำนี้น่าจะไปกันแบบเต็มลำ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ็ตที่ไปรับเป็นเครื่องของ แอล วี เอ็ม เอช เอง หรือว่าเป็นเครื่องของเอกชน แต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็นเครื่องในเครือของ แอล วี เอ็ม เอช เพราะว่ามีหลายลำ โดยลำหนึ่งนะครับที่ถูกพูดถึงอย่างมากเลยในตอนนี้ก็คือ private jet ของ Bombardier โดยลำนี้นะครับมีระยะบินไกลในระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร และบินในเพดานความสูงในระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุต รองรับผู้โดยสารสูงถึง สิบเจ็ด คน ภายในแบ่งเป็น สาม โซน ทั้งในส่วนของการพูดคุย ส่วนของอาหาร และในส่วนของการพักผ่อน โดยทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับ ออกแบบแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้นั่งได้นอนได้ สำหรับงานเดินทางระยะไกล ก็สามารถทำได้บนเครื่องนี้ ไวน์พร้อมแชมเปญมา ข้าวกรุบกริบเพียบเจ้าค่ะ <laughs> และนอกจาก Bombardier ก็มีอีกลำหนึ่งเป็น Falcon เซเว่น เอ็กซ์ ลำนี้ใหญ่กว่าจุผู้คนได้สูงถึง ยี่สิบ คน แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะไปลำไหนก็ดูจะคุ้มมากกว่าที่จะส่งตั๋วเครื่องบินไปให้อย่างแน่นอน และเรื่องสุดท้ายครับ มีข่าวลือว่าลิซ่านั้นซื้อเครื่องบินเจ็ต Challenger สามพันห้าร้อย ราคาเกือบพันล้านบาท โดยข่าวนี้นะครับยังเป็นข่าวลืออยู่ ซึ่งผู้ที่ปล่อยข่าวออกมาเนี่ยนะครับ เขาอ้างว่าเขานั้นคือ Business Jet Engineer หรือวิศวกรซ่อมบำรุงของสายการบิน Bombardier โดยเขาได้ออกมาโพสต์ใน Story ไอ จี และ mention ถึงลิซ่า เหมือนจะสื่อว่าลิซ่านั้นนั่งเครื่องบินลำนี้ไปอย่างปารีส และหลังจากนั้นไม่นานครับก็มีลิลลี่เข้าไปเห็น ก็เลยเข้าไปถามว่าอะไรยังไง และเขาก็บอกว่าในโพสต์นั้นเขาเพิ่งจะประกอบเครื่องลำที่ลิซ่าซื้อไป อ้าวเรื่องนี้แฟนๆนี่ตกใจกันหมดเลยครับ เพราะอยู่ดีๆลิซ่านั้นก็ซื้อเครื่องบินใช้ซะแล้ว คราวก่อนก็รถหรู คราวนี้ก็เครื่องบิน เอ มันชักจะยังไงยังไงแล้ว เจ้าของ account นี้นะครับ เขาอ้างตัวว่าเป็นวิศวกรบำรุงของเครื่องบินเจ็ตสายการบิน Bombardier รุ่น เจ็ดพันห้าร้อย และ แปดพัน แต่ในภาพที่เขาปล่อยออกมานั้นเป็น Challenger สามพันห้าร้อย และภาพที่ปล่อยออกมาก็เป็น Mock Up หรือตัวอย่างที่เขานั้นไปดึงมาจาก Bombardier Jet อีกทีหนึ่ง หลังจากเรื่องนี้มีกระแสเกิดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ล็อก private Instagram ของเขาทันทีเลย ส่วนแฟนๆฝั่งอินเตอร์นั้นลือกันไปไกลมากแล้วว่าลิซ่านั้นบินเจ็ตส่วนตัวไปยาวๆเลยทีเดียว และเรื่องนี้เองนะครับแฟนๆหลายคนก็เข้าใจว่าลิซ่านั้นอาจจะซื้อจริงๆก็ได้ เพราะว่าต้องเดินทางไปทำงานที่ฝรั่งเศสอยู่บ่อยๆ ส่วนตรงนี้ผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเธอจะซื้อจริงๆในอนาคตคงไม่ใช่ Challenger สามพันห้าร้อย เพื่อเดินทางไปทำงานที่ฝรั่งเศสอย่างแน่นอน นั่นก็เพราะว่าเครื่องบินเจ็ต Bombardier สามพันห้าร้อย มีระยะบินแค่ หก พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งระยะทางขนาดนี้นะครับ มันไม่สามารถบินไปถึงฝรั่งเศสได้ เนื่องจากว่าปารีสห่างจากโซลมากถึง แปดพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร และถ้าในอนาคตถ้าเธอจะซื้อขึ้นมาจริงๆแบบจัสตินบีเบอร์ที่ซื้อไปเมื่อปี ห้าเจ็ด ในราคาเกือบ สองพัน ล้านบาท ผมเข้าใจว่าลิซ่าอาจจะต้องซื้อบอมบาร์ดิเอที่เป็นรุ่น Global สำหรับบินข้ามทวีปมากกว่า ส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับ